ครับผม
คือมวยเนี่ยมันมวยเดิมพันกัน
ฮะ
ไม่ได้เข้าก็ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวยืน
ครับ
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะใส่
ฮะ
เขาเอาเงินมาลงขันเดิมพันเพื่อสร้างสีสันให้วงการมวย
เข้าไปดิ
อืม
ไอ้เหี้ยแต่กรรมการเนี่ยมวยสามยกโอเคเรายอมรับเราเสียเปรียบ
ครับ
สามปีหลังเราเสียเปรียบแต่เราก็ยังเดินแข็งแรงอยู่
อืม
แต่ข้างบนล็อกไล่ต่อกันสามหนึ่งเจ็ดสองเฮ้ย
อ๋อ
มวยเดิมพันนะ
ครับผม
แล้วออกมากรรมการ กดอย่างเดียวเลย กดอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วลูกสุดท้าย มึงกลัวกลัวเราไม่แพ้มันไปเตือนอีก
อ่า ครับผม
ใช่ป่ะเรามองที่มึงไม่มึงไม่มีความเป็นธรรมนี่ผมไม่ได้เล่นสักบาทนะแต่เด็กมาซ้อมอยู่กับผม
อ่า ครับผม
ผมไม่ได้เล่นสักบาท
เสียลูกพี่ดิ
อืม
แต่เรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
ครับ พอที่พูดแล้วเฮียตีมาเจอเจอกับเอ่อกรรมการ
ไม่ใช่ผมก็ผมชี้หน้ากับมันไง แล้วมันโต้กันอยู่บนเวทีอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เรามองว่ามันไม่ใช่ เพราะหนึ่งมวยเขาเดิมพันกัน
ครับผม ฮะ
มึงต้องมีความเป็นกลาง ไม่ใช่มึงจะมาหาแต่เงินกัน
ครับผม
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเขาเดิมพันกันอ่ะเขาเอาเอาคนนอกมาสร้างสีสันให้วงการมวย ทุกวันนี้วงวงการมวยก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
วงการมวยไม่มีคนอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงยังจะไปแดกคนอื่นเขาอีก
อืม
คนที่ไม่รู้อีเหน่เหน่กันอ่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางนายสนามว่าไงครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าหนึ่งมันส่งราคา
ครับ
สองเนี่ยมันช่วยกด
อืม ครับครับ อ่า
ใช่ปะล่ะ
ครับผม
เข้าใจหัวหน้าใช่ป่ะ
คุยไปก็ตามนั้นไม่มีประโยชน์หรอกคุยไปก็ตามนั้นคุยไป
ไอ้ยังมึงเถียงมึงเถียงสูงไม่เป็นไรแต่มึงเถียง
ครับโอเค
เฉย
ไม่ใช่เหรอเราพูดถึงว่ามันมันเห็นชัดอ่ะเซียนมวยรู้อยู่แล้ว
ครับ
เราเก็บอาการไปยืน
มันใช่เหรอมันไม่ใช่หลานต้องดูว่า
อ้าว คนเขาเป็นถึงนาวาอากาศเอก
นั่นแหละจะเป็นไรก็แล้วแต่
และไอ้ตีเป็นใคร
ดูการพวกนี้มันไม่ได้แล้วฟังไม่ได้แล้วผมก็แพ้ผมไม่ได้ผมแพ้ผมรับ
คุณต้องให้เกียรติกันบ้าง คุณไม่ให้เกียรติกรรมการเนี่ย
เขาก็ให้เกียรติแต่ว่า
แล้วคุณจะทำหาอะไรอ่ะ
รายการเลยพูดอย่างนี้ได้
อ่ะ
อยู่หรอกผมก็แพ้ผมก็ทำไมผมแค่พันด้วยข้างร้านข้างเจตนาผมแพ้ผมยอมรับสภาพ
ไอ้เรื่องเดิมพันเรื่องอะไรผมไม่ทราบไม่เกี่ยว
ผมยอมรับสภาพอยู่แล้วแพ้คือแพ้ แต่ว่าการแสดงออกของกรรมการ คุณต้องเก็บกฎไว้บ้างต้องเออต้องอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าออกไปเฮ้ยคุยมาลงไปคุย
เด็กกรรมการคือคนเหมือนกัน
ก็ใช่เข้าใจเรียนมวยเขาก็คนคือคน
เข้าใจไหม คุณเองก็มีอารมณ์ใช่ไหม
ผมไม่ผมไม่ผมแพ้ผมไม่มีอารมณ์แต่ผมมีอารมณ์จนว่าไปครับเรียนมวยต่อยมันไม่ใช่แต่มวยแพ้ไม่มีอารมณ์เลยผมยอมรับแพ้ผมแพ้ผมยอมรับเลยผมพูดไม่ได้ ผมไม่มีปัญหาเลย การ
ไม่มีปัญหาแล้วประดาผมทำหาอะไร
ด่าอะไรอ่ะด่าอาจารย์ที่ไหนอ่ะด่าอาจารย์เหรอ
อ่ะจบกันไป
อยู่แล้วราคามันวิ่งใช่ไหมแล้วถามมวยเขาเดินผ่านแล้วมึงไปมึงไปเบียดเองงั้นเขาก็ตายกันดิผมว่าผมไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรเดียวแค่ได้ไม่ตรงนี้เริ่มตรงนี้ก่อนครับ แล้วมันมาตรงนี้
ไปไปแจ้ง
ใช่เลยเพราะว่ามันเนี่ยมีเห็นป่ะมีเลยเพราะมัน
ยังไงไม่มีมันต้องมีกล้องเห็น
คนไอ้คน ไอ้คนเก่งขาสั้นมันบอกว่าให้เก็บไว้ก่อนไอ้เก่งขาสั้นหรือพี่อ่ะมันบอกเก็บบอกให้เก็บไว้ก่อน
กล้องมีหลายตัว
เนี่ยอย่างนี้มึงอย่างนี้มึงอย่างนี้มันออกมาเนี่ยแล้วมึงพกปืนมานี่แสดงว่ามึงมึงแต่ตอนก่อนมึงจะมายิงลูกพี่กูเด็ไอ้เหี้ยจริงปะล่ะไม่รู้เลยพยายามฆ่ามึงพกปืนออกมามึงจะยิงลูกพี่กูเนี่ยแล้วพี่กูตายมึงรับผิดชอบปะล่ะเจอมันบอกมันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยมึงบอกบอกมึงเดี๋ยวมึงตายมึงตายก่อนนะมึงจำได้ เออแล้วไอ้คนไอ้คนเก่งขาสั้นน่ะบอกให้เก็บไว้ไอ้คนเก่งขาสั้นน่ะคนบอกใส่แว่นน่ะบอกให้ให้เก็บไว้แต่ผมเตะปืนร่วงทั้งจากเอวอ่ะไม่รู้ได้ไงเนี่ยผมเตะโดนปืนเนี่ยร่วงจากเอวเลย อย่างนี้มึงไต่ตองมึงเข้าไปเอาปืนมาไหนแล้วเดี๋ยวพี่อยู่คนเดียวแล้วมันไอ้ตรงหน้าตามึงยิงตู้ทำไงพี่กูตายยัดแน่มึงพยายามฆ่านี่หว่า